คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่0นะครับ เจาะ 09 นะครับก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจนะครับ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม
ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับลาวพัฒนานะครับ ในปีพ.ศ. 2567 เดินทางมาถึง ครั้งที่6นะครับหรือว่าเดือน6แล้วนะครับผม FC พี่น้องก็ครึ่งทางแล้ว6 6 12นะครับปี1มี12เดือน นะครับก็จะครึ่งทางแล้วเนาะ นะครับเดินทางมาถึง7ครั้งแล้วนะครับผม7ครั้งเข้าทั้ง7นะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า สำหรับหลุดเลยยังนะครับหรือว่าฮอตมากเลยงวดก่อนก็แตก3ตัว059นะครับ ข้อสอบล่าสุดออกที่291209นะครับเม็ดเดียวแอดคิมบวกได้0นะครับเจาะ09ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับสุดจากทางช่องไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทอง นะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกลบนะครับก็สอบไทย แล้วก็ลาวพัฒนานะครับก็จะมีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวัน ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับสูตรนี้เข้าดีนะครับแอดยังไม่เปลี่ยนสูตรนะครับของมังกรทองเข้าดีต่องวดนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูสำหรับข้อสอบวันอาทิตย์นะครับออกวันที่16นะครับแอดเจาะได้3กับ2นะครับ2ตัวเด่นนะครับเข้า31นะครับแอดเจาะให้อยู่นะครับใครที่อยู่ในบ้านจะได้เลขผสมก็คือ31เจาะให้นะครับในบ้านของแอดคิมนะครับเก็บแตก3ตัวเนาะนะครับมา39 350นะครับมันออก504นะครับก็ถือได้31อยู่นะครับข้อสอบสำหรับวันจันทร์นะครับก็จะมี9นะครับ0นะครับแอดเจาะเม็ดเดียวก็คือ0นะครับแตกชุดวิน209นะครับเต็มคาราเบล29ก็ได้นะครับบางทีเอา29ก็สอบล่าง ก็ยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี ต่อไปจะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 1กับ0คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ข้อสอบที่บวกออกมาได้ตัวเด่นมากที่สุด สำหรับชุดวินนะครับก็มาชมกันเลยนะครับชุดวินจากทางช่องนะครับเด่นๆนะครับก็จะมีเลข0เลข1เลข2นะครับเลข5เลข8แล้วก็เลข9นะครับชุดวิน6ตัวพอนะครับพี่น้อง7ตัวไม่ได้8ตัวก็ไม่ได้9ตัวก็ไม่ได้นะพี่น้อง10ตัวนี่ยิ่งไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่น้องว่าเอาเลข10ตัวไม่เข้าก็บ้าบอกะละมังไปแล้วแอด <laughs> เอา6ตัวตามข้อสอบที่ออกเนาะชุดวิน6ตัวพอนะครับมาตรฐาน เอาสำหรับเม็ดเดียวนะครับวันนี้นะครับแอดบวกออกมาได้นะครับสายวิ่งสายรูดเน้น รูดอยู่ที่9นะครับชอบค่อยตาม นะครับ สำหรับ9นะครับแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับผม เน้นเจาะนะครับจะเจาะให้แค่3คู่นะครับก็จะมี09 91หรือว่า29นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่น9เม็ดเดียวเน้นๆนะครับถ้าใครกลัวมันกลับหัวก็06 61หรือว่า26นะครับถ้ากลัวมันกลับหัวนะแอดจะกลับให้นะครับตามนี้เม็ดเดียวนะครับหรือที่พี่น้องกลัวพลาดนะครับจะเป็น09 91 92 94 95 98ก็ได้นะครับเรียกในตารางชุดใหญ่ ตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ9นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับพี่น้อง ชุดรองงวดแล้วเด่น3ตัวก็คือ904นะครับงวดที่แล้ว นะครับ904มา0กับ9นะครับเข้า2ตัว นะครับบางทีก็มานะครับผมทั้ง2ตัว3ตัวนะครับสำหรับหลุดเลยยังนะครับจะลองให้อยู่ที่1นะครับระวัง2 1 3 1เรียกผสมแล้วก็4 1นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวรอง นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ1นะครับหรือจะเป็น01 21 51 81 91ก็ได้นะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ0กับ9นะครับ1กับ9ตัวสุดท้ายก็คือรองให้ อยู่ที่0นะครับ บางทีก็มาทั้ง3ตัวเลยนะครับที่แอดคิมให้บางทีก็มา2ตัวนะครับบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลย ยากอยู่นะครับสำหรับที่จะหลุดนะครับก็ถือว่าผ่าน หรือถ้ากลัวพลาดก็จะเป็น08 01 02 05 09ก็ได้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวัง09 91 21 31นะครับแล้วก็01แล้วก็02นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับบางท่านบอกแอดคิมนะครับเม็ดเดียวทำไมเยอะจังเลยตั้ง9คู่ นะครับบางท่านไม่เข้าใจนะครับเม็ดเดียวเน้นๆคือ9เอาไปเลยนะเอา9ตัวเดียวโคโลนะครับพี่น้องไม่ต้องเอาตัวอื่นนะครับ90ก็ไม่ต้อง91ก็ไม่ต้อง นะครับ29ก็ไม่ต้อง9ตัวเดียว หรือถ้ากลัวว่ามันมากก็เอาครึ่งหนึ่งก็พอ <laughs> ถ้ากลัวว่า9มันเยอะเนาะก็เอาครึ่งหนึ่งเนาะเข้าใจเนาะ ตัวเดียวก็คือ9อันนี้คือลองนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากได้ลองนะครับถ้าไม่ลองให้ก็ถามกันมาแอดทำไมไม่ลองให้หน่อย ประมาณนี้ก็ลองเอาใจทุกด้านเนาะ จะได้ไม่เสียใจนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดออกมาให้นะครับก็คัดในตารางได้เลยงวดที่แล้วในตารางแตก290แอดคิมเจาะให้เข้าด้วย90นะครับ สำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับจะเรียกผสมนะครับ4801นะครับ83 8399นะครับ ก็จะเป็น01 90นะครับ6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่28 28 280 159นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมี99 9กับหัว6ด้วยนะครับเดี๋ยวว้าวุ่นถ้ามา6แล้วก็จะน้อยใจ นะครับเพราะ6กับ9มันตัวเดียวกันนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงวดที่แล้วเม็ดเดียว0เจาะ90มาตามนัดตามสูตรชื่นชอบของออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบวิ่งล่างอย่างเดียวหรือว่าชอบวิ่งเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ